รายการเซียนกล้องเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับโดยความมุ่งหวังนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้เพื่อไปพัฒนาทักษะของตัวเองนำไปใช้ในเวลาว่างหรืองานอดิเรกรวมไปถึงอาจจะพัฒนาไปถึงประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
มาถึงตอนนี้เพื่อนๆตากล้องก็คงจะได้รู้จักและเข้าใจภาพมีชีวิต หรือ Dramatic กันค่อนข้างจะทะลุปรุโปร่งแล้ว วิสัยคนช่างสงสัยก็มีคำถามต่อว่า แล้วเจ้าภาพแนวนี้จะนำไปผูกโยงต่อยอดกับภาพแนวอื่นๆ เพื่อสร้างงานสร้างเงินในอาชีพ แล้วอนาคตจะสดใสหรือเปล่า ก็ขอบอกได้เลยล่ะครับว่าแนว Dramatic will never die ครับ ถ้าไม่เชื่อไปฟังคำยืนยันกันครับ
คุณผู้ชมครับจากการที่เราได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการถ่ายภาพแบบมีชีวิตหรือแนว Dramatic ไปหลายตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ให้ความสนใจกันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ยังมีประเด็นครับที่เราจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องของการถ่ายภาพในแนวนี้กันอีกนะครับวันนี้ครับเราจะกลับมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราครับคุณสุรเชษฐ์ น้ำทิพย์นะครับคุณไม้หลักหรือว่าน้ำไม้นั่นเองครับสวัสดีครับน้ำไม้
ดีครับ
มันมีเยอะนะครับ
เยอะมากครับ
เรื่องราวการถ่ายภาพแนวมีชีวิต
ครับ
ยังมีหลายตอนเพราะเรายังมีชีวิตอยู่เราต้องพูดอีกหลายตอน
ยังมีชีวิตอยู่ครับ
นะ
ครับ <laughs>
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของชีวิตนี่มันยังเล่นได้อีกเยอะ
เยอะมากครับ
มัน มีมุมมองรายละเอียดต่างๆนี่เยอะมากที่จะศึกษาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
ผมถามจริงถ้าเกิดว่าจะเรียนแนวนี้จริงๆถ้าอยากศึกษา มีเป็นคอร์สแบบระยะไหนที่แบบเรียนแล้ว จบเร็วๆไหมครับ
ตอนมีครับ ก็ตอนนี้ที่ผมเปิดสอนอยู่ก็สอนอยู่กับที่ศูนย์ของ C1 นะครับ
ครับ
ใช้เวลาเรียนประมาณ 7 วันนะครับ
สามารถถ่ายภาพได้เป็นแบบไหน
Dramatic เบื้องต้
เบื้องต้นใช่ไหมครับ
น แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าใครคิดจะเข้ามาเรียนเนี่ยครับ ต้องถามตัวเองก่อนว่าใจสู้พอไหม เพราะจากที่ผมสอนมาเนี่ย
อืม
คือสมมุติว่า4คอร์สเนี่ย
ครับ
พอถึงคอร์สสุดท้ายมันเหมือนกับฝึกทหารนะครับ
ครับยังไงฮะต้องหมอบวิดพื้น
ก็ คือวิธีการเรียน Dramatic ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นจิ๊กซอว์4ตัว
ครับ
นะครับ จิ๊กซอว์ตัวแรกคุณเรียนจบแล้ว
ครับ
คุณจะเข้าใจจิ๊กซอว์1ตัว
อืม
จิ๊กซอว์ตัวที่2ตัวที่3จิ๊กซอว์ตัวที่4เนี่ยคือที่เป็น advance เนี่ยที่ผมจัดขึ้นมาเนี่ยเป็น advance เนี่ยคือมันถึงจะมาประกอบมันเป็นภาพถ่าย
ครับ
แล้วภาพที่คุณจะถ่ายได้คือภาพปกหนังสือของผมเลย
อืม
คือ ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่สอนที่เอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดมารวมตัวกันเนี่ยคือจะเป็นภาพลากเหยื่อหน้าปก
ครับ
จะเป็นภาพตีเบ็ด อันนี้คือโจทย์บังคับต้องถ่ายให้ได้
ต้องถ่ายให้ได้
ไม่งั้นคุณไม่จบ แล้วทุกคนก็ถ่ายได้
ครับ
แล้วจากประสบการณ์ที่ผมสอนมาเนี่ย คนที่ไม่เป็นกล้องเลยจะเป็นเร็วกว่า
อ๋อเหรอครับ
เพราะเขาไม่มีอะไรที่คอยต่อต้านอยู่ในใจ เพราะต้องยอมรับว่างาน
อืม
Dramatic มันเป็นเรื่องบางเรื่องที่ขัดแย้งกับทฤษฎี
ครับ
อย่างงานถ่ายภาพทั่วๆไป มักจะให้คนมองหาค่าสีเทากลาง 18% ในการถ่ายรูป
ครับ
แต่ในงาน Dramatic จะให้มองค่าสีเป็นหลัก
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของชีวิตจริง
ครับ แล้ว
สิ่งที่เราเห็นคือสีสัน
ครับ
สิ่งที่เราเห็นเพราะคนเราไม่ได้มองเป็นภาพขาวดำ
ครับผม
อะไรอย่างนี้ฮะ
ก็คือหลังจากนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ต่ออย่างตัวน้าเองก็เรียนเป็นปี
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับศึกษาเองด้วย
ศึกษาเองด้วย
ก็คือต้องสู้เพราะว่ามันต้องหมั่นสังเกตใช่ไหมครับ
ใช่แต่สังเกตมันฝึกแล้วก็เวลาเรียนเนี่ยมันเหมือนกับเข้าค่ายจริงๆครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ในเรื่องของการถ่ายภาพในแนวนี้แล้วเนี่ยครับ
ครับ
เรานำไปประยุกต์ใช้กับการถ่ายภาพในอาชีพเราอื่นๆอย่างเงี้ยครับ ได้ในแนวไหนได้ทุกแนวเลยไหมครับแนว
ได้เกือบทุกแนวครับ อย่างยกตัวอย่างผมมีภาพตัวอย่างมาผมถูกจ้างให้ไปถ่ายคน
ครับ
ยิงปืน
ครับ
นะครับ เป็นงานพรีเวดดิ้งของลูกค้า
ครับ
ซึ่งลูกค้าเจ้านี้เขามีกิจกรรมที่เป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวมาก กิจกรรมหนึ่งคือยิงปืนนะครับ
อื้อฮือ อันนี้เห็นถึงขั้นว่า ปลอกกระสุนกระเด็นออกมาเลยอย่างงี้เหรอครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ นะครับ
โอ้โฮ
เป็นภาพที่ถ่ายเขาแล้วก็เป็นภาพที่ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่เราจะได้มาจาก Dramatic คือเรื่องของมุมแสง
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าอย่างภาพของผมที่เป็นภาพ ตีเบ็ดหรือตีหยดน้ำหรือถ่ายอันถ่ายควันถ่ายหมอกถ่ายพวกนี้ถ้าเราวางมุมแสงไม่ถูก เราจะเก็บเม็ดน้ำเม็ดควันได้ไม่ครบ
ครับ
เช่นถ้าสมมุติเราถ่ายลักษณะเนี้ยเราต้องถ่ายสวนแสงนิดๆซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันก็คือเป็นพื้นฐานจากที่เราศึกษา
ครับ
Dramatic มา
อืม
ถ้าเราไปยืนในมุมที่ผิดควันก็จะน้อย
ครับ
นะครับ เพราะเม็ดควันที่มันฟุ้งออกมาเนี่ยถ้าไม่มีแสงมาตีมันในมุมตกกระทบเนี่ย มันจะมองเห็นน้อยมาก
อาโอ้โฮแสดงว่ามันนำไปประยุกต์ใช้กับอย่างงี้
ถูกต้อง
จะเป็นในเรื่องของแนวภาพกีฬาก็ได้
ได้ครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการคุม speed shutter กับความเคลื่อนไหว
ครับ
ถูกไหมครับ ถ้าเราจับ speed shutter ไม่ถูก เราเดาลักษณะของการฟุ้งของควันไม่ถูก มันก็ไปอิงกับเรื่องของจังหวะ
ครับ
ในงาน Dramatic
ครับ
เราก็จะไม่ได้ภาพนี้ออกมาเหมือนกัน
โอ้โฮจริงๆก็ถือว่านำไปประยุกต์ได้อีกเยอะมาก
ใช่ครับ
นะครับถ้าเป็นภาพครอบครัวนี่บางทีถ้าเกิดว่าเราฝึกภาพแนวนี้แล้วไปถ่ายภาพครอบครัวกันนี่อาจจะได้แนวใหม่
แนวใหม่อาจจะเป็นรอยยิ้มที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นจังหวะที่มันเสี้ยวแวบเดียว
แนว เออ
อาจจะแบบว่า มีการเลือก location ที่ดีขึ้น ทั้งที่เป็นบ้านเราเอง มีการจัดวางเรื่องแสง
ครับ
มีการ window lighting คือแสงจากช่องหน้าต่าง อาจจะจากเดิมที่ถ่ายตรงไหนก็ได้
ครับ
ก็อาจจะพิถีพิถันขึ้น
ครับ
เปลี่ยนมาถ่ายมุมนี้ดีไหมเปิดม่านออกสักนิดนึง
อืม
เพื่อให้แสงลอดมาเป็นลำๆ
ครับ
มันก็จะสร้างบรรยากาศในการถ่ายรูปให้ออกมาสวยงามได้
ครับ
เป็นอย่างนั้น
อื้อฮือก็
นะครับ
<tsk> เรียกว่าประยุกต์ไปได้ทุกๆแนว
ได้ทุกแนวครับ
กีฬาภาพสัตว์คนสิ่งของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับได้หลายแนวมาก
ได้หมดเลย ใช่ครับ เพราะศาสตร์ Dramatic มันคุมไว้หมดแล้ว
ครับ
มันจะพูดถึงเรื่องอะไรล่ะ พูดถึงเรื่องจังหวะก็มีอยู่ใน Dramatic
ครับ
พูดถึงเรื่องสีสันก็มีอยู่ใน Dramatic พูดถึงเรื่องอารมณ์หน้าตา
อืม
มันก็มีอยู่ในงาน Dramatic หมด แสงทุกอย่างครบหมดแล้วครับ ครบองค์ประกอบหมดแล้ว
แค่เราหยิบมุมมันออกมาแล้วมามองในแนวของ
หยิบเรื่องบางเรื่อง
Dramatic
ถูกต้อง
เพื่อที่จะถ่ายทอดออกมาให้มันรู้สึกมันมีชีวิตขึ้นเป็นการเล่าเรื่องราว
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่ถึงจะเป็นเรียกว่าเป็นแนวคิดหลักของการถ่ายภาพแบบนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
โอ้โฮน่าสนใจมากทีนี้ผมเคยเห็นผลงานของน้าไม้ภาพหนึ่งเป็นภาพสัตว์ ซึ่งผมยังไม่เคยถามนะในเรื่องของภาพที่ภาพสัตว์เลยที่เราคุยเรื่อง
ใช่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 
ของการถ่ายภาพแบบนี้มา
ใช่ใช่
สัตว์นี่ มันถ่ายเขาให้ออกมามีชีวิตเนี่ยน้ามองอะไรน้าคิดอะไรถึงถ่ายภาพแนวเป็นภาพสัตว์ออกมา
สิ่งแรกเลยคือเราต้องทำการศึกษาเขาก่อน
ครับ
นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเวลาผมออกถ่ายภาพสัตว์หรือถ่ายภาพสิ่งที่ผมไม่ค่อยคุ้นเคยนัก เพราะคงไม่มีโอกาส เอามาเลี้ยงไว้ในบ้านแล้วนั่งดู
ครับ
ถูกไหมครับ เวลาผมออกถ่ายภาพหนึ่งครั้งเนี่ย ผมค่อนข้างจะไม่เหมือนคนอื่น ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อผมขับรถออกจากบ้านและหยิบกล้องออกไปเนี่ย ผมได้ภาพกลับมา1หรือ2ภาพเป็นภาพที่สมบูรณ์ผมดีใจแล้ว
ครับ
ผมจะไม่เป็นคนที่ถ่ายแบบแหลกลานแล้วเอากลับมานั่งเลือก
อือฮึ
เอาไฟล์รูปกลับมา3เข่ง แล้วก็มานั่งปวดหัว
ครับ
แล้วมาลื้อผมจะไม่ทำอย่างนั้น
ครับ
ผมจะคิดเลยว่าวันนี้ผมจะไปถ่ายอะไร
อือฮึ
อย่างวันนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมจะไปถ่ายช้าง
ครับ
นะครับ ผมก็ขับรถไปเลยครับ ที่ไหนมีช้างบ้าง ซึ่งค่อนข้างคนไม่เยอะ ผมก็เลือกเขาเขียว
ครับ
ผมก็ไปนะครับ ผมมีภาพตัวอย่างให้ดู
ครับ
นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่อยู่ในหนังสือเล่มแรกของผมนะครับ
อือฮึ
อย่างภาพนี้ผมก็ไปปุ๊บ ผมก็เห็นช้าง 3-4 ตัว ผมก็นั่งดูอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ
ครับผม
ไม่ทำอะไร
นี่มันถ่ายออกมาช้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
น้าไม้ นี่ช้างปกติเราเห็นนี่มันไม่ได้ดูดีขนาดนี้นะไม่ได้หล่อขนาดนี้นะ
ช้างเลยครับ เกิดจากการปรับตั้ง setting หลังกล้องด้วย เกิดจากการเร่งโทนค่าสีด้วยในกล้องนะครับ
ครับ
ในกล้องอะไรอย่างนี้ครับ ตรงนั้นเป็นเรื่องของรายละเอียดของการเรื่องกล้องนะครับ
ครับผม
แต่หัวใจหลักของมันเนี่ย คือผมมองว่า ภาพช้างภาพนี้ แววตาช้างแววตาไหนที่ดูแล้วเศร้าดูแล้วมีอารมณ์
อืม
ช้างลืมตาขึ้นกับช้างลืมตาลงให้อารมณ์ต่างกัน
ครับครับผม
คราวนี้เราก็ทำขั้นตอนให้ยากออกไปอีกนะครับ ผมก็เลือกช้างหลับตาลองมองลงนะครับ ปกติช้างเวลาเราเห็นคนเขาจะส่ายไปส่ายมา
อือฮึ
เราก็จับโฟกัสให้ได้ แล้วผมเลือกหญ้าครับ จะเห็นบนหัวเนี่ยมีฟางเล็กๆเพื่อตัดขั้นตอนในการที่คนอื่นจะก๊อปปี้ภาพที่ถ่ายแบบเราได้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยในคนอื่นเมื่อมาถ่ายเขาอาจจะได้แค่ช้างที่ไม่มีหญ้าบนฟางบนหัว
ครับ อือฮึ ครับ อ้อโอ้โฮนี่ละเอียด
ทำขั้นตอนให้มากยิ่งขึ้น โดยการเลือกตัวเนี้ยเราจะเอาตัวเนี้ยให้ได้
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับที่ทำให้เราเห็นนะครับว่าภาพ Dramatic นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกแนวจริงๆ
ใช่ครับทุกแนวจริง
ทุกสิ่งของทุกผู้ทุกคนนะครับสถานที่นะครับก็โอ้สนุกมากเลยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมมีเรื่องราวดีๆนะครับจากอาจารย์สงคราม
ๆใช่ครับ
โพธิ์วิไลมาฝากคุณผู้ชมก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับน้ำไม้กันต่อนะครับ
การถ่ายภาพโดยใช้ซูม เมื่อปรับค่าซูมแล้วช่องรูรับแสงเปลี่ยน ผิดปกติหรือเปล่าคะอาจารย์
โดยปกตินะครับ เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะใช้เลนส์กันหลายรูปแบบมาก และในปัจจุบันนี้เลนส์ที่กำลังได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเลนส์ซูมครับนะครับ สามารถที่จะเลื่อนซูม ให้เป็น telephoto เลื่อนมาที่ manual เลื่อนมาเป็นที่มุมกว้างได้นะครับ คราวนี้ปัญหาหนึ่งซึ่งนักถ่ายภาพพบก็คือว่า เวลาเราเลื่อนซูมเนี่ย ช่องรับแสงมันจะเลื่อนตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นเลนส์ซูมที่มี 2F ครับ ถ้าเลนส์ซูมที่มี F เดียวไม่มีปัญหาครับ เช่นเลนส์ซูม 80 200 F ค่าสว่างสุด 2.8 ไม่ว่าจะเลื่อนมาที่ 80 ไม่ว่าจะเลื่อนไปที่ 200 มันจะได้ F ที่เท่ากันหมด แต่ถ้าซูม 2F ซึ่งมีราคาถูกกว่าซูม F เดียว ซูม 2F นั้นเช่น 3.5 ขีด 5.6 แน่นอนครับ เวลาเราเลื่อนซูมมาที่ระยะ กว้าง ก็จะได้ 3.5 ครับ แต่พอเราเลื่อนซูมไปที่เลนส์ tele เช่น 18 150 หรือ 18 125 เมื่อเลื่อนไปที่ 25 ค่าช่องรับแสงก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย การเปลี่ยนค่าช่องรับแสงตามไปก็เพราะว่าเลนส์ถูกร่นระยะหรือดึงระยะให้ไกลขึ้น จุดค่ารวมแสงบนเลนส์ที่ตกกระทบลงบนสื่อบันทึกภาพก็ย่อมจะ มีความห่าง เมื่อมีความห่างการสูญเสียของแสงก็ย่อมเพิ่มมากขึ้น เพราะนั้นเมื่อเราเลื่อนมาทุกครั้งเนี่ยนะครับ ไม่มีการผิดปกติอะไร เพียงแต่ว่าจะทำให้ 1 เมื่อเลื่อนมา ช่องรับแสงจะแคบลงไปนิดหนึ่งก็จะทำให้เกิด ความเร็วชัตเตอร์ต่ำลงไปนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเวลาเลื่อนซูมนั้นนะครับ ก็ต้องระวังว่ามันอยู่ที่ f เท่าไหร่สำหรับคนที่จะบันทึกข้อมูลไว้ แต่กล้องดิจิตอลนั้น มันได้มี information ให้สำหรับท่านได้ตรวจสอบอยู่แล้ว ไม่ผิดปกติอะไรหรอกครับ การที่เลื่อนเลนส์ซูมที่มีค่า 2F นะครับ แล้วจะเกิดการผิดปกติครับ
ครับผมกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับถึงการถ่ายภาพแนวมีชีวิตนะครับกับน้ำไม้นะครับน้ำไม้ก็บอกแล้วนะครับว่า Dramatic นี่ใช้ได้กับทุกประเภท
ใช่ครับ
ทุกภาพทุกแนวในการถ่ายของเราเลยนะครับอย่างล่าสุดก็รูปเมื่อสักครู่ที่ให้ดูก็เป็นรูปช้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับจะเห็นว่าช้างธรรมดาธรรมดานี่กลายเป็นช้างที่มันดู โอ้โฮ
มีชีวิต
<chuckles> คือมันมี light มีแสงอะมี lighting มาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่อย่างเรื่องนี้ยังเราก็ยังสามารถพูดได้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของช้างตัวนี้มันมีเรื่องของมุมแสง
ครับ ครับ
ถ้าสังเกตดีๆปุ๊บเนี่ยวัตถุใดในโลกที่อยู่ใกล้แสงหรือเป็นมุมโค้ง
ครับ
จะมีการสะท้อนของแสงมากกว่าวัตถุที่เป็นแบน
อื้อฮือ
นึกออกไหมครับอย่างผิวคนเราเนี่ยครับ
ครับ
อย่างคนที่ดูอยู่ในยกแขนตัวเองขึ้นมาดูได้เลย
ครับ
หันหน้าเข้าหาไฟนีออนที่บ้านจะเห็นว่าส่วนโค้งของแขนเนี่ยจะมีความสว่างมากกว่าส่วนที่เป็นส่วนแบน
ครับ อือฮึ
ช้างก็เหมือนกันครับ
ครับ
สันงวงด้านหน้าเป็นส่วนโค้ง
อือฮึ
รับแสง
ครับ
ถูกไหมครับด้วยมุมแสงที่ผมเลือกถ่าย แสงที่เข้ามาหาช้างก่อนอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ย่อมสว่างกว่าอยู่ส่วนที่ไกลกว่า
ครับ
อะไรก็ตามที่อยู่ใกล้แล้วโค้ง
อือฮึ
ย่อมสว่างกว่าปกติ
ครับ
ในส่วนแบนที่อยู่ใกล้
อืม
จะเห็นว่าในภาพเนี่ยสันงวงของช้างเนี่ยมีแสง
ครับ
บนหน้าผากช้างมีแสงแล้วด้านหลังไล่มืดออกไป
ครับ
มืดเนี่ยมันคือการควบคุมเดฟของกล้องก็คือการควบคุมค่า
ครับ
f-stop
ครับ
ในธรรมชาติของม่านตามนุษย์เนี่ยเราต้องเรียนรู้ก่อนว่า ในสภาพแสงเดียวกันความคมคือความชัด
ครับ
ความเบลอคือความมืด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการม่านตาของมนุษย์เนี่ยครับ
ครับ
มาถ่ายทอดเป็นภาพถ่ายด้วยการเอาความสว่างเป็นความชัด
ครับ
มันก็จะยิ่งชัดกว่าปกติ
ครับ
เอาด้านหลังเป็นความเบลอมันก็จะมืดเพราะโดนซอกคอของช้างบังแสงไว้
ครับ
เราก็จะได้ภาพช้างที่เป็นมิติ
อาครับผมนี่โอ้โฮเราได้เรียนรู้ไปเยอะนะครับในเรื่องของการถ่ายภาพแบบนี้เทคนิคแบบนี้ในเรื่องของมุมมองแนวความคิดหรือการคาดการณ์รวมไปถึงจังหวะเวลาด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับในการนำเสนอนี่ผมอยากจะเรียนถามน้าไม้ครับว่า ในมุมมองของน้าไม้น้าไม้คิดว่าอนาคตของช่างภาพที่ถ่ายภาพแนวนี้นะครับ
ครับ
เป็นยังไงครับ สดใสแค่ไหน
ผมบอกเลยว่าอนาคตสดใสมากครับเพราะว่าตลาดไม่มีตัวเลือกตอนนี้เลย
ครับ
อย่างตัวผมตอนนี้ ถ้าใครที่อยู่คนใกล้ตัวผมเนี่ย จะรู้เลยว่าผมเนี่ยทำงานจนโดนหามเข้า ICU มาแล้ว2 ครั้ง
หนักขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ขนาดนั้นครับคิดว่างานเยอะขนาดไหน
โอ้โฮ
โดนหามนะครับใช้คำว่าหามเข้า ICU เกือบตายแล้วนะครับ2 ครั้ง
อย่างงี้เลยน้าเลยยิ่งต้องรีบเชิญชวนให้มา
รีบผลิตบุคลากรออกมาเพราะว่าคนตลาดตอนนี้ต้องการมากเพราะมันเป็นภาพแนวอาร์ตแล้วคนที่ได้ภาพเราไปเนี่ยเขามีความภูมิใจเพราะภาพเขาเนี่ยเป็นภาพเดียวในโลก
อืม ครับ
เราบอกอย่างภาพอื่นเนี่ยเอาสมมุติเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเอาผู้หญิงสวยคนหนึ่งนางแบบคนหนึ่งไปยืนใต้ต้นไม้ที่สถานที่สักสถานที่หนึ่ง
ครับ
ภาพแบบนี้เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อือฮึ
โดยเอานางแบบคนเดิมไปยืนมันเป็นการเลียนแบบได้พฤติกรรมเลียนแบบได้ตลอดเวลาแต่ภาพ
ครับ
dramatic เนี่ยเป็นพฤติกรรมเลียนแบบได้ไหมได้แต่ทำได้แค่คล้าย
อือฮึ
ยังไงก็ไม่เหมือนต้นฉบับถึงแม้ตัวผมเองก็ตาม
ครับ
จะให้ผมกลับไปถ่ายช้างตัวนี้เหมือนเดิมได้ไหมผมบอกเลยผมทำไม่ได้ ถึงแม้ช้างตัวเดิมจะเอาหัวไปซุกกับฟางเหมือนเดิม
เพราะ
แต่ระดับของฟางเม็ดของฟางตำแหน่งของฟางที่ติดหัวก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางของสาย Dramatic ยังอีกยาวไกลครับ เพราะว่าใครกว่าใครคนหนึงจะฝ่าฟันมาถึงจุดสำเร็จของ Dramatic ได้เรียนรู้ได้จบหลักสูตรได้เนี่ยมันยาก
อืม
เพราะฉะนั้นมันแบบว่าท้อแท้ระหว่างทางไปเยอะครับ
เพราะมันใช้ความสามารถสูงเหมือนกันนะ
สูงมากครับ ยากมาก
เพราะมันทั้งเล่นกับคนเล่นกับความคิดเราเล่นกับสิ่งที่เราจะไปถ่าย
ใช่ครับ
ทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบ
ใช่ครับ ใช่
โอ้ยาก ใจต้องพร้อมก่อนนะ
ยากครับ ใจต้องพร้อมครับ ใจต้องพร้อมอันดับแรกเลย อุปกรณ์ไม่เท่าไหร่ครับ
อุปกรณ์ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ครับใจครับ
ใจอย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาเป็นช่างภาพแนวนี้นะครับอนาคตสดใสแน่นอน
สดใสแน่นอนชัวร์ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้น้าเนี่ยครับช่วยฝากข้อคิดนะครับให้กับน้องๆช่างภาพมือใหม่นะครับที่อยากจะมาทำงานในแนวถ่ายภาพแบบ Dramatic แบบนี้ครับ
สิ่งแรกเลยที่จะต้องมีเลยคือความพร้อมของร่างกาย
ครับ
นะครับ ความพร้อมของ ระยะเวลาที่เราจะต้องฝึกฝนต้องขอบอกกันว่าถ้าสำหรับคนที่มีเวลาให้กับการทุ่มเทในทางด้านการถ่ายรูปน้อยเนี่ย
ครับ
อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานมาก
อือฮึ
นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของตัวอุปกรณ์ในการทำงานนะครับ
อะฮะ
พยายามใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุด หัดใช้อุปกรณ์ให้น้อยแล้วใช้อุปกรณ์ให้คล่อง
ครับ
อันดับแรกเลยเมื่อได้กล้องมานะครับ พยายามเข้าทุกซอกทุกมุมของกล้อง
อือฮึ
พยายามเข้าใจกับมันทุกเมนู อย่าเข้าไปเจออะไรหน้าตาแปลกๆ รู้สึกไม่คุ้นแล้วถอยกลับออกมากลัวปรับคืนไม่ได้
อือฮึ
อย่าทำอย่างนั้น
ครับ
ให้ตะลุยทำเข้าไป ตะลุยทำเข้าไปไม่ต้องกลัวกล้องพัง
ก็คือเราลองก่อนคือเราเรียนรู้ใช้อุปกรณ์เราให้ครบ
ลอง ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้รู้ให้ครบทุกฟังก์ชัน
ถูกต้อง
ไอ้ตัวนี้ใช้อะไรทำอะไร
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ปุ่มนี้คืออะไร แล้วถ้าเราไม่รู้จะไปไหนครับศึกษาเพิ่ม
เมนูมีแน่นอนครับ แมนนวลกล้องเขาแถมมากับกล้อง
ครับ
หลายๆคนไม่อ่านแมนนวล
ครับ
ซื้อกล้องมารู้แค่ว่าชัตเตอร์อยู่ตรงไหนชดเชยแสงไหนแล้วจบเลยไม่ได้ครับ พอเรารู้เรื่องกล้องเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาหัดดูเรื่องแสงไม่ต้องไปไหนครับหน้าบ้านตัวเองครับ
อืม
จำหน้าตาแสงไว้ว่าท้องฟ้าแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ต้องทำแบบเนี้ย
ครับ
แต่ย้อมให้เป็นสีส้มท้องฟ้าแบบนี้ต้องตั้งค่าเท่านี้อย่าไปจำว่าเป็นเวลา อย่าไปจำว่าเที่ยง เพราะบางวันเที่ยงฝนตก
อืม
บางวัน5 โมงเย็นแดดเปรี้ยงเลย
ครับ
มันเอาแน่เอานอนไม่ได้กับดินฟ้าอากาศ เพราะฉะนั้นอย่าไปจำเวลา
ครับ
ให้จำลักษณะหน้าตาของท้องฟ้าแทน
อืม
นะครับ
คือหัด
เพราะฉะนั้นนี่คือเบื้องต้นครับมองเรื่องของแสงเรื่องของกล้อง
ครับ
ครับ
คือเป็นแนวคิดที่อยากจะฝากไว้
ใช่ครับ ได้ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อุปกรณ์ก็ไม่ต้องเลือกเยอะนะครับเอาให้พอดีพอดี
ใช่ครับ ที่มีฟังก์ชันครบอย่าลืมใช่
ที่มีฟังก์ชันครบ นะครับเพราะเห็นอย่างที่น้าได้ยกตัวอย่างไว้เมื่อตอนที่ผ่านๆมาเนี่ยก็
ครับ
เราต้องหยิบพร้อมอ่ะ
พร้อมใช้ครับพร้อมใช้
พร้อมใช้ แล้วก็เรื่องที่สำคัญสำคัญก็คือเรื่องของแสง
ใช่สำคัญมาก
ต้อง หัดมองแสงให้เป็น
ใช่
เพราะว่ามุมแค่บิดไปนิดเดียวแสงก็เปลี่ยน
ใช่ใช่แล้ว
นะครับแล้วนอกจากนั้นก็คือเราต้องมีจินตนาการ
อันนี้แน่นอนเลย
ในการสร้างภาพด้วย
ต้องมีจินตนาการ
คือเราต้องคาดการณ์เห็นก่อน
ใช่
นะครับว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นและอีก
ถูกต้อง
ในอนาคตข้างหน้า
ใช่
ภาพที่เราอยากจะได้คือภาพอะไร
ถูกต้องครับ
ผลลัพธ์ของภาพคืออะไรเพราะอย่างตัวอย่างที่น้าได้ให้ดูไปหลายๆภาพเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
ก็ค่อนข้างที่จะเห็นว่า ถ้าเราดูเราสื่อมาเนี่ยสื่อจากภาพไม่ได้เป็นความหมายอย่างที่ภาพออกมานะครับอย่างตอนที่เราตั้งใจจะถ่ายลงไป
ที่ภาพออกมา ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
เราต้องเดาให้ออก
ต้องเดาให้ออก
ใช่เดาให้ออกว่ามันคืออะไร แล้วก็ไวนะครับหัดมองแสงด้วยตาให้ออกว่าโทนภาพโดยรวมเนี่ยเราจะต้องชดเชยบวกชดเชยลบอะไรพวกนี้ครับอันนี้สำคัญ
ก็ในเรื่องของไอ้พวกเทคนิคพื้นฐานอะไรนี้คือเขาต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมเขาต้องฝึกมา
นะครับ เขาต้องรู้อยู่แล้วครับส่วนมาก เขาต้องฝึกมาอยู่แล้วครับอันนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วครับเรื่องชดเชยแสงเรื่องการโฟกัสเรื่องอะไรเป็นเรื่องของพื้นฐานการถ่ายภาพมากๆซึ่งคนซื้อกล้องมา1ตัวเนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาเรียนรู้แค่อาทิตย์เดียว2อาทิตย์เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเบสิก
ครับ
ซึ่งทุกคนต้องรู้แต่เรื่องของแนวคิดจินตนาการเนี่ยถ้าเราไม่แนะนำเราไม่บอกเขาคงจะนึกไม่ออกว่าจะต้องคิดไปยังไงอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นตอนวันนี้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วอย่างน้อยก็ได้เข้าใจเบื้องต้นของงาน Dramatic ก็สามารถเอาหยิบกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันลองฝึกด้วยตัวเองได้นะครับ
ครับผมโอ้โห ถือว่าแบบ มันมีกำลังใจนะสำหรับคนที่แบบว่า
ครับ
อยากจะมาเป็นช่างภาพเนี่ย
ครับ
มันเริ่มแบบเริ่มเห็นภาพแนวนะ
ถ้าตั้งใจ 3-6 เดือนครับ
ของแนวนี้เหรอครับ
ของแนวนี้ในการถ่ายเบื้องต้น เพราะอันนี้คือสถิติจากลูกศิษย์
ครับ
ที่ทำมา
ถ้าอย่างสมมุติว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพมาก่อนเลย
ดีมากเลยครับ ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นด้วย ถ้าคนหยิบกล้องขึ้นมาตัวแรกแล้วเพิ่งซื้อมาให้ถามตัวเองเลยว่าชอบ Dramatic ไหมถ้าชอบฝึกเลยครับเป็นเร็วมาก เพราะหัวสมองยังโล่งๆยังไม่มีเรื่องราวอะไรมามากเกี่ยวมากมาย
อืม ครับ ครับ
นะครับเป็นเร็วมาก
ก็คือ
แต่ฮะ
เรา มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยไหมครับว่าเราเป็นคนอุปนิสัย
อ๋ออันนั้นแน่นอนอันนั้นแน่นอน โดยเฉพาะบุคลิกถ้าสมมุติว่าถ้าพูดถึงเรื่องบุคลิกของช่างภาพที่จะมาเป็นสาย Dramatic ได้เนี่ย
ครับ
ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นคนช้าไหม
เออ
ช้าในเรื่องวิธีคิด
ใช่ ครับ
ช้าในเรื่องการ เยื้องกลายไปไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมาะที่จะเป็นช่างภาพ
ไม่เหมาะใช่ไหม
Dramatic
ครับ
อย่างน้อยต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนคิดเร็วทำเร็วกระฉับกระเฉง
ครับ ครับ
ลักษณะอย่างเงี้ยเหมาะที่จะเป็นช่างภาพ Dramatic
ครับผมและนั่นก็คือเป็นแนวคิดนะครับที่ น้ำไม้นะครับได้ฝากให้กับช่างภาพทุกๆท่านนะครับที่อยากจะผันตัวเองมาถ่ายภาพในแนวภาพมีชีวิตหรือ Dramatic นะครับรวมไปถึงได้บอกแล้วนะครับว่าอนาคตของตลาดการถ่ายภาพแบบนี้นี่ยังกว้างไกลอีกมากนะครับก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเราก็ได้พูดคุยกันมาถึงการถ่ายภาพแบบนี้เยอะมากเลยนะครับก็ได้ความรู้กันไปเต็มๆนะครับต้องขอบคุณนะครับคุณสุรเชษฐ์ น้ำทิพย์นะครับหรือน้ำไม้นะครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเราตลอดเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับน้ำไม้ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิคและก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากแขกรับเชิญวิทยากรของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับสุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับรายการเซียนกล้องครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ครับและนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากรายการเซียนกล้องนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปชมรายการหรือไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ www.etvthai.tv ครับวันนี้ครับรายการเซียนกล้อง